ดวงความรักเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีกุมภ์ ซึ่งก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม คนโสดสนิทมีโอกาสที่จะ คนรักเก่าจะกลับมา ขอโอกาสที่จะริเริ่มใหม่ คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ กำลังจะพัฒนากับคนที่คุณคุยอยู่เดิม เปลี่ยนจากคนคุยไปเป็นคนรัก แต่คนรักเก่าก็ดันกลับมาทำให้คุณลังเล สำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักของคุณมั่นคงกับคุณดีมาก แต่ว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่ เผลอๆต้องเดินทางบ่อย แล้วคุณดันมีเสน่ห์มาก อาจจะมีใครเข้ามาทำให้คุณวอกแวกได้ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักพลังบวกนะคะ ทำเอาไว้ให้กับผู้ที่หมดหวังท้อแท้ สิ้นกำลังใจในเรื่องของความรัก เราจะมาเติมพลังให้แก่กันค่ะ แต่การเติมพลังใจตรงนี้เนี่ยก็ต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงด้วยนะคะ นั่นก็คือคุณต้องไปเช็คมาก่อนค่ะว่าคุณเป็นคนที่มีดวงเป็นคนมีคู่ หรือว่าคนที่คุณคบคุณคุยอยู่เนี่ยเขามีโอกาสที่จะเป็นคู่กับคุณได้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าดวงของคุณเป็นคนที่ไม่มีคู่ หรือคนที่คุณคบคุณคุยอยู่ไม่ใช่คู่ของคุณ ไม่ว่าเราจะเติมพลังบวกยังไง มันก็เปลี่ยนจากคนไม่มีคู่ หรือเปลี่ยนจากคนที่ไม่ใช่คู่เราให้มาเป็นคู่เรามันทำไม่ได้นะคะ คุณสามารถเช็คดวงได้โดยการที่มาเช็คดวงส่วนตัวกับเกดหรือว่ากับหมอดูท่านไหนก็ได้ค่ะที่คุณถูกจริตด้วย ถ้าอยากจะมาเช็คดวงกับเกดนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn นะคะ เมื่ออ่านแล้วต้องการดูดวงกันนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้นะคะ อยู่ที่ description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดสนิทกันเลยนะคะ ว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม เดือนนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์มากเลยได้ไพ่ The Lovers เข้ามานะคะ และก็มีไพ่เดทเข้ามาด้วยค่ะ ดังนั้นคนโสดจึงมีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนรักเก่ากลับเข้ามา หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติ หรือพบรักจากคนไกล พบรักกับนักเดินทางค่ะ ไพ่เดทนี่ต้องดูด้วยนะคะ ว่าอยู่ตำแหน่งไหน ถ้าอยู่ตำแหน่งของสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเดทอาจจะแปลว่าจบ แต่ถ้าเดทเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งของคนรักเนี่ยเดทแปลว่าคนรักเก่าก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่ เป็น ต้องเดินทางบ่อยๆ หรือว่าคนต่างชาติก็ได้ค่ะ ทีนี้คนรักเก่ากลับมา หรือว่าคนต่างชาติ หรืออาจจะเป็นนักเดินทางเนี่ยกลับมาแล้วดีไหม มองว่า มันก็ดูว่าดีนะคะ มีเยื่อใยให้แก่กันดี เจอเจอแล้วบางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เคยรู้จักมาก่อน อาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ แต่พอเจอเจอแล้วมันเหมือนมันมีความผูกพัน มันเหมือนรู้จักกันมาก่อน รู้จักกันมานาน ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความผูกพันกันได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ในจุดนี้เนี่ยยังไม่ได้สามารถที่จะพัฒนากันง่ายนักค่ะ เพราะว่าการเจอเจอกันครั้งนี้เนี่ยตัวตนของคุณแล้วก็ตัวของเขาไม่ใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่ มีพันธะภาระในชีวิตเยอะนะคะ ที่จะต้องพร้อมลุย คุณก็ได้ไพ่ของคนที่เป็นราชินีถือไม้เท้านะคะ คือพร้อมที่จะจะต้องทำงานนะคะ ส่วนเขาก็ได้ไพ่อัศวินถือดาบ นั่นคือพันธะภาระในหน้าที่ของเขา เขาจำเป็นที่จะต้องลุยพุ่งทะยานไป ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของการสานสัมพันธ์กับความรักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้คุณทั้งคู่ก่อเกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันได้ในเบื้องต้นนี้นะคะ ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่คุณกับเขาแล้วล่ะว่าจะอยากจะพัฒนากันต่อไหม ถ้าอยากจะพัฒนากันต่อก็คงต้องเริ่มจากการที่ keep contact กันไว้ก่อน เพราะมันมีเกณฑ์ว่าเจอเจอกันแล้วเนี่ยมันก็มีเหตุที่จะต้องห่างกันไป มีไพ่ของการเดินทางขึ้น คือไพ่ Chariot นั่นแปลว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้อง เดินทางเยอะนะคะ หรือต้องอยู่ไกลๆกัน ก็อาจจะต้องเป็นการริเริ่มของการมีความรักแบบ long distance relationship แต่ว่าไพ่ใบหนึ่งขึ้นมานะคะ นั่นก็คือไพ่หกเหรียญ ไพ่หกเหรียญนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งแนะนำ หกเหรียญคือการทำบุญค่ะ ทำบุญทำทานก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณพบรักกับคนกลับมาเจอเจอกับคนรักเก่านะคะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเท่าไหร่ อาจจะเจอกันโดยบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอเจอแล้วก็มีความรู้สึกดี ก็อยากที่จะพัฒนาแต่ว่าโอ้ไม่มีเวลาเลยนะคะ ก็อย่างน้อยถ้ามีเวลาชวนกันไปทำบุญ หรือว่าถ้าคุณไปทำบุญคุณก็บอกบุญเขาหน่อยให้เขาอนุโมทนานะคะ หรือให้เขาร่วมบุญด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นตัวที่จะทำบุญในชาติเนี้ยเพื่อที่อยากจะหวังให้มันได้ในชาตินี้ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ยังอยากได้เขากลับมา ก็ลองทำบุญดู ลองทำบุญร่วมกัน ชวนกันทำบุญดูนะคะ อาจจะส่งเสริมหนุนนำให้อุปสรรคมันน้อยลงได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณพบรักกับคนต่างชาตินะคะ แล้วคุณก็เอ๊ะจะทำบุญยังไงล่ะในเมื่อเขากับเราคนละศาสนากัน ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ การทำบุญไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นศาสนาอย่างเดียวนะคะ ทำบุญจิตอาสาอื่นๆก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไปช่วยเอ่อช่วยเหลือเด็กกำพร้านะคะ คนพิการ คนชราอะไรก็แล้วแต่เลยที่คุณทั้งคู่มีจิตศรัทธาร่วมกัน ก็พยายามหาเวลาไปทำร่วมกันนะคะ ตรงนี้จะช่วยหนุนนำให้ความรักของคุณมันน่าที่จะ smooth ได้เร็วยิ่งขึ้น ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยคนนี้เนี่ยมันได้ไพ่สองเหรียญนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือสองเหรียญเช่นเดียวกัน นั่นคือความรู้สึกของความผูกพัน แล้วก็เยื่อใยที่มีต่อคุณเนี่ยเหนียวแน่นมาก สองเหรียญมันเป็นสัญลักษณ์ของ infinity นั่นแปลว่ามันไม่ได้สามารถที่จะจบกันง่ายๆนะคะ มันผูกพันกันเยอะ ความรู้สึกของเขาก็ผูกพันกับคุณเหนียวแน่นเลยทีเดียว แต่ว่าเขาก็ได้ไพ่ของการเดินทาง หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ เพราะคุณก็ได้ไพ่ของนักเดินทางเหมือนกัน ดังนั้นมีโอกาสที่จะต้องเดินทางห่างเหินกันไป ความสัมพันธ์ที่กำลังจะพัฒนาได้มันก็มีระยะทางมาเป็นตัวขวางกั้น แถมคุณดันมีเสน่ห์นะคะ ดังนั้นมันจะมีคนอีกคนที่เข้ามามาเป็นตัวเลือกใหม่ๆ แต่ไอคนที่เข้ามาเนี้ยมันอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะ คนรักเก่าของคุณ คนที่คุณยังไม่เคยลืม คนที่คุณยังนึกถึงอยู่เนืองๆ หรือคนที่คุณเคยคุ้นมาแต่เก่าก่อนนะคะ มีโอกาสจะกลับมาใหม่ แล้วทำให้คุณลังเล เพราะว่ากับคนนี้เนี่ยมันเหมือนกำลังจะไปได้ดี แต่ก็มีอุปสรรค แล้วดันมีอีกคนหนึ่งเข้ามาซึ่งเป็นคนที่คุณยังมีใจให้อยู่ลึกๆนะคะ ดังนั้นคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะยังไงดี จะไปพัฒนากับคนปัจจุบันที่คุยอยู่หรือว่าจะกลับไปหาคนเดิมดี ณ จุดนี้ก็แนะนำว่าคุณต้องเลือกไปคนใดคนหนึ่งไม่ให้เก็บเอาไว้ทั้งคู่นะคะ ไม่ให้ทำการคุยซ้อนนะ เพราะว่าดวงเนี่ยถ้าคุณมาอยู่ในจุดเนี้ยถ้าคุณมานั่งดูดวงกันแบบเนี้ยนะคะคนที่เขามีความสุขในเรื่องของความรักเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่มานั่งดูดวงกัน ส่วนใหญ่นะแต่บางคนก็ชอบดูอันนั้นก็ถือเป็นส่วนน้อยไป ส่วนใหญ่เขาก็จะไปใช้ชีวิตของเขา ดังนั้นถ้าคุณมานั่งดูคลิปดูดวงนะคะ แปลว่าความรักของคุณน่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดวงความรักเนี่ยมันมีปัญหา ดังนั้นถ้าดวงความรักมันมีปัญหาคุณอย่าไปสร้างปัญหาเพิ่ม อย่าไปสร้างกรรมเพิ่ม อย่าไปคุยซับคุยซ้อนนะคะ คุยกับใครก็คุยไปทีละคน ถ้ารู้สึกว่าเราไม่เอาละคนเก่าเราจะตัดก็ตัดไปนะคะ เขากลับมาใหม่เราไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคิดว่าเรายังอยากจะกลับไปหาคนเก่าอยู่ คุณก็ต้องคุยกับคนปัจจุบันที่เขากำลังจะพัฒนากับคุณเนี่ยให้รู้เรื่องว่าเราต้องจบ เพราะว่าคุณคุยซ้อนเนี่ยมีแต่เสียกับเสียสำหรับตัวคุณท้ายสุดจะไม่เหลือใครเลยนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ สถานการณ์นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนี่ได้ไพ่ Empress เลย นั่นคือความรักที่สมบูรณ์แบบ อยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ Empress นี่คือผู้ให้นะคะ อยากจะทำให้คุณมีความสุขค่ะ แต่ในพันธะภาระชีวิตของเขา เขาดันได้ไพ่ Chariot นั่นเป็นไพ่ของนักเดินทาง เป็นไพ่ของคนที่มีภาระเยอะในชีวิต ต้องต่อสู้ลำบากตรากตรำฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาชีวิตนะคะ ดังนั้นเขาจึงไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่ เผลอๆตัวคุณเองด้วยนะคะ ตัวคุณเองก็มีไพ่ของการเป็นนักเดินทางเกิดขึ้นเหมือนกัน คุณอาจจะเดินทางเยอะก็ได้ในช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเท่าไหร่เลย ในเรื่องของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณความรักมั่นคงดีมากนะคะ แต่เวลาไม่ค่อยมีให้กัน แล้วคุณดันมีเสน่ห์ค่ะ ดันได้ไพ่เดวิลเข้ามาเป็นไพ่ประจำตัว นั่นแปลว่ามันจะมีอีกคนนึงเข้ามาทำให้คุณวอกแวก ทำให้คุณ เกิดความรู้สึกเอ่อเหมือนใจมันมันวอกแวกไปได้นะคะ เนื่องจากว่าคนรักก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราเท่าไหร่ แล้วคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ดูเหมือนพุ่งทะยานมากเลยนะคะ เขาจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อ มันมีอะไรที่มันดึงดูดคุณ บางทีเนี่ยเอ่อเขาพุ่งพุ่งทะยานเข้ามาเนี่ย บางทีอาจจะไม่ใช่การพุ่งทะยานเข้ามาสานสัมพันธ์หรือเข้ามาจีบแบบชัดเจนนะ แต่มันเป็นการกระทำอะไรบางอย่างของเขาอะที่คุณมีความรู้สึกว่ามันแตะใจ มันเตะตา มันสะดุดใจนะคะ แล้วก็ทำให้นึกถึงเขาอยู่บ่อยๆ ทั้งๆที่เขาไม่ใช่คู่ แล้วเราก็มีคู่ของเราอยู่แล้วด้วย เรามีแฟนแล้วอย่างเงี้ย แต่แฟนเราไม่ค่อยมีเวลาให้ ตรงนี้นะคะ คุณต้องหยุดความรู้สึกตรงนี้นะคะ ก็คือถ้ามันหยุดความรู้สึกไม่ได้ก็ต้องออกห่างจากคนเนี้ยที่ทำให้คุณรู้สึกสะดุดใจ ก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องที่กู่ไม่กลับนะคะ ต้องหยุดซะตั้งแต่ตอนนี้ ยกเว้นคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขกับคนรักของคุณเลย แล้วคุณต้องการจะเลิกนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงไปนะคะ แต่ถ้าคุณยังรักคนรักของคุณดีอยู่ เพียงแต่ว่าคนรักช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้ เราก็ต้องทำตัวให้ สมกับเป็นคนรักที่ดีของเขานะคะ เราก็ต้องไม่วอกแวกแล้วก็รอคอยนะคะ คอยเป็นกำลังใจในช่วงเวลาที่เขากำลังยากลำบาก ในช่วงเวลาที่เขากำลังงานเยอะงานยุ่ง ไม่ใช่พอเขางานเยอะงานยุ่งงั้นเราไปหากิ๊กดีกว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะ ดังนั้นนะคะ ทำตัวให้อยู่ในจุดที่เป็นคนรักที่ดีกับเขา ให้สมกับที่เขารักคุณนะ เขาก็ได้ไพ่ของความรู้สึกดีๆหวงแหนคุณมากทีเดียว ความรักความสัมพันธ์เนี่ยสำหรับเขากับคุณเนี่ยมันมีความมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยไอตัวเดวิลเนี่ยที่มันเข้ามามันเป็นบททดสอบเท่านั้นเอง ว่าจะดูว่าคุณมั่นคงแค่ไหน ถ้าคุณมั่นคงคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้ ความรักก็ดูว่าดำเนินไปเบื้องหน้ามันคือราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญคือความมั่นคง แล้วก็ก่อร่างสร้างตัวร่วมกันนะคะ ดำเนินกันไปได้ยาวๆค่ะ อยู่ที่คุณนะว่าจะผ่านบททดสอบนี้ไว้ แต่คุณเนื้อหอมมากจริงๆนะคะ ดังนั้นจะต้องมีคนมาเกาะแกะทำให้คุณหวั่นไหวได้ ก็ต้องรีบตัดไฟซะตั้งแต่ต้นลมนะคะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ